แพลวเองแพลวแพลว P and B นะแพลวกับเบนนะ
แล้วแพลจะกินไหมเนี่ย
แพลวกับเบนที่ออกไปแล้วไงเออแพลวกับเบนแล้วแล้วก็ใช่อ่าอ่าแห่ระเบิดอ่ะอ่ะเอาแล้วแล้ว
แอปแล้ว ดูอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเบนหญิง
อยู่ไหนเอ็มอ๋อ
นี่ไง
มองไม่เห็น มันต้องยังไงมันต้องปั้น หนึ่งสองสาม
กูกำ หน้าอย่างน่ารัก ชอบ
เย่
Happy birthday นะ Happy birthday เบนหญิง อ่ะไป
ดูอยู่หรือเปล่า แพลว อยู่ไหม กินเหรอ กินไหมครับ ตัวอ้วน ใช่
อะไรเนี่ย
อ่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ แกไปทำสีผมมาป่ะหรือไม่ได้ทำเขาทำให้หรือ